เหมือนคนจะนอนอยากนอนตลอดเวลาโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ
อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาหรอก
วันนี้มาดูการทำงานของอ้วนแล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวมันใจน่ะไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น
แม่วงเดือนกันนะคะ นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ หาที่มัดก่อนนะคะ
ช้างมันจะวิ่งตามเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเออ
รอผู้จัดการมาถ่ายคลิปกับ
อยู่ตรงรถน่ะ
รูปภาพนะคะ แม่วงเดือนแล้วก็พลายบุญเหลือนะคะ ควานไม้ควานสอนนะคะ
อาเจียงมันจะเผอิญ
หากกกลับ เดี๋ยวมัดรอก่อนค่ะ เดี๋ยวผู้จัดการมาก็ต้องปล่อย ปล่อยช้างแล้วก็ให้เขาถ่ายคลิปนะคะ กินรออีกแล้วค่ะ กินต้นสับปะรดนะคะ วันนี้ก็แดดออกเหมือนเดิมค่ะ น่าจะไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะ
นี่มันเล่นน้ำนี่
ต่อจากนี้ก็คงจะมีแต่ แดด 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 แล้วก็แดดนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ พื้นที่ที่เรามาปล่อยจะสังเกตได้ว่าจะมีแต่พื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าเขียวชอุ่มนะคะ เป็นพื้นที่แบบธรรมชาติเลยนะคะ
ไม่ได้มาถ้าซื้ออยู่นะอาทิตย์อาทิตย์นะ
เพื่อจะเป็นสถานที่ทำงานของเราในการอัดคลิป นะคะ อ้วนก็กินต่อไปค่ะ น้ำก็ไม่ได้อาบนะคะ อ้วนมาแบบ
กันตู้บ่
ขี้ตาเขาไม่ได้แทะ
กันตู้เฮ็ด
น้ำก็ไม่ได้อาบ ดูนะคะ เศษหญ้าเศษอะไรเต็มหัวอยู่เลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยอาบทีเดียวตอนทำงานเสร็จแล้วค่อยอาบนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบข้าง ตรงนี้จะเป็นเหมือนสระน้ำ สระน้ำแบบธรรมชาตินะคะ เป็นป่า เป็นดินสีแดงอะค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสระ ตัวนี้น่าจะโคลนน่าจะดูดอยู่นะคะ แบบเหมือนจะแฉะๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้ช้างลงนะคะ ยังไม่ได้ให้ลงเลยค่ะ เขาจะลงเล่นน้ำก็เล่นได้นะคะ ถ้าพี่ควานสามารถที่จะควบคุมเขาได้นะคะ ตอนนี้เราก็รอก่อนค่ะ ยังคง รอเวลาต่อไปค่ะ กินรอนะคะ ลูกชายเรา บักขี้ดื้อของเราค่ะ สลึมสลึมคือด้วยนะคะ ทำลูกตาแบบ ไร้เดียงสา คือมากค่ะ ทำเป็นนิ่งๆอ่ะ แต่ที่จริงไม่นิ่งนะคะ ดื้อมากเลยนะคะนี่ อ้วนๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะผูกให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปรอข้างบนนะคะ รอผู้จัดการข้างบนนะคะ ถ้าเข้ามาก็จะได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำ บ่อน้ำแบบที่เขาขุดนะคะขุดให้มันเป็นน้ำอะค่ะเป็นสระนะคะ
ดมขี้นั่นไง ขี้ช้างตัวผู้บอก
น้ำสีแดง ปล่อยแม่ลูกเขา อยู่แบบนี้ก่อนนะคะ
อืม
แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมารอข้างบนนะคะ เขาร้องค่ะ รอข้างบนนี่ ลูกสาวนะคะ ลูกสาวหลา ลูกสาวควานไม้นะคะ อันนี้ย้ายแล้วค่ะ ย้ายจากตรงนั้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแอบดูการทำงานของอ้วนนะคะ ผู้จัดการมาแล้ว ลูกสาวหลา ชื่อน้องป๊อปปี้นะคะ ลูกสาว อันนี้คนโตก็ลูกสาวค่ะ ชื่อพี่ยิปโซนะคะ อันนี้ลูกสาวควานไม้ทั้งสองคนเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้แหละไหนบอกว่ากลัวไง
มีแต่สาวๆ เดี๋ยวเราจะแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ควานสอนก็เดินไปทางนู้นนะคะ สังเกตการณ์ เราไม่กล้าเดินไปข้างหน้าอีกนะคะ เพราะว่าผู้จัดการต้องอัดคลิปนะคะ ต้องใช้ความเป็นธรรมชาติ ห้ามพูดนะคะ ห้ามส่งเสียงดังนะคะ คือปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาตินะคะ ดูค่ะ นะคะ ปล่อยให้เขาเล่นตามธรรมชาตินะคะ เราก็จะมาแอบส่องยวงห่างอย่างห่วงๆตรงนี้นะคะ ส่วนควานสอนก็จะไปสังเกตการณ์ทางนู้น ควานไม้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางด้านนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้มัน มันเย็นๆนะคะ มันมีลมด้วยเนาะ มันอาจทำให้คุณแม่ คิดการใหญ่ที่จะพาอ้วนออกไปท่องไพรได้นะคะ แล้วก็อย่าประมาท แล้วก็ แอบส่องอยู่ตรงนี้นะคะ แอบถ่าย <laughs> เพื่อจะได้มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามอ้วนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมตัวดำๆอ้วนๆ พากันเล่นดินทั้งสองแม่ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย กำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ ดูอ้วน อ้วนของเรา ฮึบ อื้อหือ โอ้ย มีความสามารถมากนะคะ ดู ฮึบ โอ้โห สำเร็จแล้วครับ โอ้ ดีนะไม่กิ้งตกลงไปนะคะ ตัวยิ่งอ้วนๆอยู่ด้วยนะคะ ขึ้นมาได้นะคะ ดูคุณแม่นะคะ เหมือนจะ เตลิดนะคะ เดี๋ยวเราต้องสังเกตการดูนะคะ เดินมานะคะ หาเรื่อง <laughs> อันนี้เปลี่ยนมุมใหม่นะคะ ไปทางด้านนู้นนะคะ มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้คลิปนะคะ ไปค่ะ เราตามไปค่ะ ตามไปแบบเงียบๆนะคะ <laughs> อย่าส่งเสียงดังค่ะ นะคะ นี่ค่ะกิจวัตรประจำวันก็อย่างนี้นะคะ ก็มาทำงานถ่ายคลิปนะคะ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ บางทีบางจังหวะบางช่วงคุณแม่เขาก็ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ แบบชอบคิดการใหญ่ค่ะ คิดการใหญ่ว่าจะพาลูกหนีไปทางไหนเงี้ย เพราะว่าคุณแม่ไม่ทำนะคะ คือไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายช้างด้วยกัน แต่ว่าคุณแม่ชอบวิ่งค่ะ ชอบหนีนะคะ พูดง่ายๆ อย่างเช่นถ้าเวลาคุณแม่ได้ยินเสียงรถบิ๊กไบค์นะคะ รถบิ๊กไบค์มาคุณแม่ได้ยินเสียงมาแต่ไกลก็จะเหมือนกลัวค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนี่ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ผูกโซ่เขาไว้อย่างเงี้ย เขาก็ไปเลยค่ะ ไม่ได้สนใจลูกนะคะ ไปเลยหนีไปเลยค่ะ ก็ต้องยากที่เราต้องตามจับคุณแม่อีกนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กว่าจะตามช้างกลับมาได้นะคะ ไปนะคะ ไปถ่าย ไปคุณแม่ แม่เขาไปนะคะ วันนี้เหมือนกับจะคิดการใหญ่ตลอดเวลานะคะ งานของเราเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ นะคะ พี่ควานก็ต้องปลอบพูดเสียงเพราะๆหวานๆให้เขานะคะ
เนี่ยกระสุน
มาแล้วค่ะ ต้องดักหน้าดักหลังไว้นะคะ เพื่อความไม่ประมาท เย
หรือไปนังขับ้มอเตอร์ไซค์กี่ไปนี่
ทำงานเสร็จแล้วค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ออยออนยิบโซ ออยยิบโซซะ
เตรียมตัวไปลงน้ำไปชำระร่างกาย แล้วก็จะได้กลับบ้าน พาอ้วนกลับบ้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ ควานสอนขึ้น เออ ควานสอนขี่คุณแม่วงเดือนนะคะ ควานไม้เดินบ้างนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ถึงจะแยกแล้วแต่หน้างานเราต้องทำงานร่วมกัน ก็ต้องช่วยเหลือจุนเจือกันนะคะ งานถึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปรออ้วนด้านหน้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็เดินเดี๋ยวเราจะขี่รถไปนำหน้าเขานะคะ ไปค่ะนี่ค่ะ เรามาดักรอทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสองแม่ลูกแล้วก็ควานมานะคะนู่นค่ะ ควานสอน ควานไม้ คุณแม่วงเดือน แล้วก็พายบุญเหลือมานู่นแล้วค่ะ เดินมาจากทางนู้นนะคะ อันนี้ก็จะพาไปผูกไว้ที่กกหลักคุณแม่วงเดือนนะคะแดดร้อนจ้าเลยนะคะ แดด
ช้างมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวตัดไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไปรออยู่ทางนู้นนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เดินมารับอ้วนกับคุณแม่นะคะ อันนี้ค่ะ โอ้วันนี้ควานไม้บอกว่าไม่ต้องลงน้ำนะคะ เพราะว่าคุณแม่ลงแล้ว อากาศก็เย็นยังมีลมอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวไปผูกอ้วนกับคุณแม่กันเลยนะคะ จะได้เตรียมตัวให้อ้วนกลับบ้านนะคะ ตามเหมือนปกติเหมือนเดิม นะคะ
ผูกไว้นี่แหละ
เดี๋ยว
ตอนกลางคืนไว้ผูกไว้ตรงนั้น
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมอืม
กินอิ่มแล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะ ไปก่อนนะคะ